คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะบิวตี้อยู่ที่ TCDC ค่ะ นิทรรศการรถไฟสายความสุข เศรษฐกิจใหม่จากรางสู่เมืองค่ะ และตอนนี้อยู่กับพี่
พี่ชื่อจ๊ะเอ๋ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนงานบริการลูกค้าของที่นี่นะคะ
ค่ะแล้วพี่เอค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดนิทรรศการในวันนี้มันคืออะไรอะคะ
ค่ะสำหรับนิทรรศการรถไฟสายความสุขเศรษฐกิจใหม่จากรางสู่เมืองนะคะ ก็เป็นนิทรรศการที่ทาง TCDC นะคะ จัดร่วมกับ Kyushu Railway Company และก็ด้ง Design Association นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือทาง TCDC เนื่องจากเป็นศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ จะพยายามให้ผู้ชมอะค่ะมองถึงเรื่องการออกแบบให้มาก อยากให้คนที่ใช้บริการรถไฟอะค่ะประทับใจรู้สึกเหมือนมีสตอรี่แล้วก็อยากกลับมาใช้บริการอีกอะค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ประชาชนที่เข้ามาชมนิทรรศการในวันนี้ค่ะ เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการแบบเข้าชมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะอาจจะมีประโยชน์กับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นรถไฟหรือว่ารถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะสามารถไปปรับใช้กับธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเบาะให้สวยยังไง หรือว่าใช้กราฟิกไปช่วยในเรื่องของการออกแบบตัวรถหรือว่าสีรถอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นเกี่ยวกับการพัฒนาไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของการออกแบบ
น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ
Not to try.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะบิวตี้และพี่จ๊ะเอ๋นะคะ ก็ได้เข้ามาอยู่ในนิทรรศการแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับนิทรรศการนี้นะคะทาง TCDC ก็คือจะเน้นให้เห็นถึงเรื่องของงานออกแบบ โดยเรายกตัวอย่างของการรถไฟที่ชื่อว่า Kyushu Railway Company ก่อนหน้านี้ Kyushu เคยบริหารงานแล้วก็มีการขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สามารถปรับประยุกต์โดยเอาเรื่องของงานออกแบบมาใช้กับการรถไฟแล้วก็ทำให้รถไฟกลับมามีผลกำไรเพิ่มขึ้น
แสดงว่าแต่ละสายของรถไฟเนี่ยนะคะ ก็คือจะแยกแบบว่าประเภทเหมือนกับแบบรถไฟขบวนนี้ก็จะแบบได้รับความนิยมจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือรถไฟแต่ละขบวนของที่ญี่ปุ่นนะคะจะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือไม่เหมือนกันเนาะจะมีเน้นเด็กด้วยแล้วก็มีเน้นผู้ใหญ่อะค่ะแล้วแต่เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมือนกัน
เก้าอี้ที่นำมาจัดในนิทรรศการนี้ค่ะมีความพิเศษอะไรอีกบ้างอะคะ
ก็จะเป็นเก้าอี้ที่รถไฟแต่ละขบวนก็จะมีการจัดเก้าอี้ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นขบวนนี้ใช้เบาะที่หุ้มหนัง อีกขบวนหนึ่งก็อาจจะเป็นเบาะที่หุ้มผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีการเลือกวัสดุจากท้องถิ่นมาใช้นะคะนอกจากการที่เลือกวัสดุท้องถิ่นมาทำเบาะแล้วอะค่ะก็จะมีเรื่องของเอามาทำเป็นชุดพนักงานหรือว่าเป็นผ้าพันคอ หรือว่าจะเป็นเสื่อน้ำมันที่ปูบนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลายเฉพาะของแต่ละขบวนค่ะเพื่อให้เป็นการสร้างเอกลักษณ์ของขบวนนะคะเผื่อผู้ใช้บริการใช้แล้วก็จะเกิดความประทับใจ
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love.
ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะพูดถึง เกี่ยวกับเมื่อกี้นะคะจะเห็นมีการตกแต่งแต่ละห้องนะคะที่จะไม่เหมือนกันนี่ก็คือตรงนั้นคือจะเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะพี่
ห้องที่เห็นนะคะเป็น
ค่ะ
รถไฟขบวนใหม่ที่ทาง Kyushu Railway Company อะค่ะกำลังจะมีการเปิดตัวชื่อว่า Seven Star รถไฟอันนี้จะเป็นรถไฟเหมือนแบบลักษณะ เหมือนเป็นรถไฟสำราญนะคะเหมือนเรือสำราญก็คือจะต้องซื้อแพ็กเกจแล้วก็เที่ยวอยู่บนรถไฟอะค่ะซึ่งบนนั้นจะมีการอำนวยความสะดวกทุกอย่างทั้งแบบเป็นมีโรงแรมลักษณะมีอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบมีทุกอย่างเลยค่ะเรื่องของการบริการอะไรอย่างเงี้ยเป็นแพ็กเกจอันนี้ราคาแพงมาก
ค่ะก็อยากจะให้พี่ตาเอกนะคะช่วยเชิญชวนน้องๆทางบ้านนะคะที่สนใจอยากจะเยี่ยมชมนิทรรศการนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับนิทรรศการรถไฟสายความสุขเศรษฐกิจใหม่จากรางสู่เมืองนะคะก็เป็นรถไฟที่จัดแสดงอยู่ที่ห้องแกลเลอรี่ 2 ของ TCDC เป็นนิทรรศการหมุนเวียนอย่างที่พี่แจ้งทีแรกก็คือเปิดให้ชมตั้งแต่ 16 มีนาจนถึง 26 พฤษภานะคะก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ฟรี TCDC ของเรานี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มเลยค่ะแล้วก็ปิดวันจันทร์ค่ะยังไงก็เชิญชวนน้องๆมาชมกันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ตาเอกมากๆเลยนะคะที่แนะนำและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับนิทรรศการในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงหน้านะคะถ้ายังมีสาระความรู้รออยู่นะคะไปติดตามดูค่ะ